ฟรีประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีคันนี้นะคะบอกเลยราคาดีมากๆเลยแถมเลขไมล์ใช้งานแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลรถกระบะยกสูงสี่ประตูเกียร์ออโต้ใครหาอยู่ดูให้จบเลยเพราะคลิปนี้น้องกิ่งมีโปรโมชั่นมาแจกสนใจนะคะดูคลิปเต็มไปพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะมาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้วค่ะวันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะวันนี้น้องกิ่งมาพร้อมกับรถกระบะทรงเท่หน้าใหม่อย่างคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัวมิดนะคะเกียร์ออโต้ด้วยนะเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นใครอยากหารถกระบะสวยๆสภาพดีๆนะคะแนะนำเลยค่ะคันนี้เพราะราคาค่าตัวของคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพันห้าร้อย ตลอดสัญญาเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกันเลยนะคะคันนี้รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะได้เป็นตัวโฉมหน้าแบบหล่อๆไฟหน้าแบบไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะไฟ Daytime Running Light มาให้พร้อมแถมยังได้ไฟตัดหมอกมาให้เลยนะคะนี่คือรุ่นโฉมใหม่นะสภาพพร้อมใช้เลยปี สองพันยี่สิบ นะคะเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะและสีเนี่ยดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายเรายังมีรับประกันโครงสร้างให้นะคะตรวจให้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเผื่อใครยังไม่มั่นใจในการเลือกซื้อรถมือสองนะคะดูคลิปนี้ให้จบได้เลยเดี๋ยวน้องกิ่งพาชมรายละเอียดตัวรถไปทีละจุดเลยนะด้านข้างของแก้มนะคะไม่มีรอยง้างรอยงอนะเส้นสายเหลี่ยมสันสวยๆคมๆเลยแล้วตัวรถไม่มีรอยบุบรอยชนนี่คือสภาพแรกเข้าเลยนะแถมตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กลายใหม่ด้วยของ Toyota รุ่นนี้เลยนะคะตัวแม็กนะสวยๆลายเท่ๆแบบนี้นะคะแถมได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า ไปด้วยโช้คด้านหน้านะคะไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมสภาพสวยเดิมพร้อมใช้เลยใครที่หารถกระบะไว้ใช้งานนะคะเป็นช่วงเดือนสุดท้ายก่อนจะสิ้นปีแล้วนะคะถ้ายังหารถกระบะไว้ใช้งานเนี่ยแนะนำเลยค่ะรีบติดต่อมาเพราะน้องกิ่งมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษมาให้ด้วยนะคะกระจกมองข้างจะเป็นสีโครเมียมนะคะครอบด้วยโครเมียมแล้วมีไฟเลี้ยวมาให้ด้านข้างนะคะเป็นแบบปรับพับออโต้ด้วยนะคะโลโก้ต่างๆนะคะอักษรสัญลักษณ์นะชัดเจนอยู่ครบติดแนบตัวรถแบบนี้แผงประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะคะเส้นสายเหลี่ยมสันคมๆเลยนะคะแถมตัวบันไดด้านข้างก็แข็งแรงทนทานไม่มีง้างไม่มีแตกนะสวยเดิมเลยกับราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคุณพี่ขาคันนี้เป็นรถสภาพพร้อมใช้เลยนะยังไม่ได้ปรับสภาพรับรองว่าถ้าปรับสภาพเสร็จแล้วเนี่ยสวยกริบแน่นอน ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเขาก็มาให้แบบจัดเต็มนะมีจอแบบทัชสกรีนแล้วยังมีกล้องถอยมาให้ด้วยพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะคะนี่สามารถปรับ control ได้ด้วยแล้วยังเป็นเกียร์ออโต้สามารถใช้งานได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะคะขับต่างจังหวัดได้สบายๆเลยเครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลแรงม้ามาให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าและโครงสร้างด้านในนะคะตามคอนเซปต์ของเราเลยเราเลือกซื้อรถเกรด เอ เข้ามานะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องนะสามารถติดต่อมาดูรถจริงที่ร้านได้เลยนะคะร้านอยู่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะเปิดทำการทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะนี่คือรถยกสูงสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะสภาพสวยสภาพน่าใช้นะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้า พันห้าร้อย บาทนะคนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยมาจับได้เลยนะคะโครงสร้างเนี่ยเราการันตีให้อยู่แล้วนะยางขอบประตูนะคะกระดูกงูไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่มีรอยเปื่อยรอยย่นเลยนี่คือรถปี สองพันยี่สิบ นะคุณพี่นะภายในกว้างขวางนั่งสบายนะคะรถสี่ประตูเนี่ยเป็นรถที่ใช้งานอเนกประสงค์ได้สามารถไปกันได้ทั้งครอบครัวมีกระเป๋าจิงโจ้ใส่ของมีที่ห้อยของแขวนของได้ด้วยนะคะนะเป็นการใช้งานอเนกประสงค์ได้ค่อนข้างดีเลยนะนั่งแล้วไม่เมื่อยค่ะเบาะด้านหลังกว้างๆแบบนี้และที่สำคัญคันนี้นะคะมีติด Carry Boy มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ Carry Boy สภาพสวยๆใช้งานได้ปกติเลยสติกเกอร์ Prerunner นะคะแนบติดกับตัวกระบะท้ายเลยนะแล้วตัวส่วงโค้งนะคะไม่มีรอยบุบรอยชนนะรอยลักยิ้มหรือตรงไหนที่มันมีสะเก็ดนะคะเดี๋ยวเอาไปเก็บงานให้นะรถเราไม่ได้ปล่อยตามสภาพไม่ได้ขายตามสภาพนะคะมาดูรถได้เลยมาลองขับมาลองนั่งได้นะคะล้อแม็กก็ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขูดรูดฟุตบาทมานะสภาพสวยๆยางปียี่สิบห้าทั้งสี่เส้นเลย แถมคัสซีด้านในนะคะไม่มีรอยเว้ารอยเชื่อมรอยต่อนะเลขตัวถังเลขตัวเครื่องสามารถตรวจเช็คได้เรามีสำเนาให้ตรวจเช็คนะคะไม่มีการตอกเลขตัวเครื่องตัวถังมาอย่างแน่นอนนะรถไม่เคยจมน้ำหรือไฟไหม้มาก่อนนะในส่วนของด้านท้ายนะคะแน่นอนว่านะสภาพสวยๆแบบนี้ ในงบ ห้าแสน กว่าบาทคุณพี่ขานะคะแถมยังได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นที่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะแต่ถ้าใครอยากผ่อนสูงสุดเราดันสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยมีกล้องถอยมาให้นะคะมือเปิดเนี่ยเขาจะเป็นแบบโครเมียมนะไฟเบรกไฟถอยทุกอย่างนะใช้งานได้ปกติแล้วตัวไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย กันชนท้ายนะคะแข็งแรงติดแนบตัวรถแน่นหนาค่ะไม่มีการแกะไม่มีการถอดแล้วแม็กไลเนอร์นะคะเขาก็ใส่มาให้แล้วนะ ตัว Carry Boy ก็ใช้งานได้ปกติมีกระจกด้านข้างเปิดรับอากาศได้เผื่อบ้านไหนครอบครัวเยอะนะคะนั่งด้านหน้าไม่พอนั่งตรงนี้ได้อีกนะไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝนอีกต่อไปใส่ของบรรจุของได้เยอะมากๆนะคะแม็กไลเนอร์สภาพสวยๆไม่มีรอยแตกหักแตกร้าว นะนี่คือรถเพิ่งเข้านะย้ำเลยนะคะนะด้านข้างก็ไม่มีรอยบุบรอยชนไม่มีการตัดแต่งตัดตอนมานะคะรอยเม็ดอาร์คสามารถตรวจเช็คได้หมดเลยนะเรามีการตรวจรับประกันโครงสร้างให้ด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ หัวน็อตด้านในนะคะไม่มีรอยแกะรอยขยับนะประตูไม่มีเปลี่ยนแปลงแผงมาแน่นอนนะกระจกปรับออโต้ทั้งสี่บานเลยคันนี้ เป็นรุ่น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ Mid นะคะเกียร์ออโต้นะประตูไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ หัวน็อตเปิดให้ดูทุกจุด โครงสร้างสวยๆรอยเม็ดอาร์คชัดเจนค่ะไม่มีโป๊ะไม่มีทำมา นะจะเอาช่างมาดูก็ได้นะคะเราไม่มีอะไรหมกเม็ดกันอยู่แล้วนะหัวน็อตทุกจุดเนี่ยไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยรอยเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนแล้วตัวยางขอบประตูก็ไม่มีรอยแตกรอยฉีกรอยขาดเลยนะไม่มีเสื่อมสภาพเลยคุณพี่ขาแล้วพื้นที่ด้านในเนี่ยกว้างขวางนั่งสบายนะไปได้กันทั้งครอบครัวบรรทุกของได้นะคะเอาไว้ใช้งานในครอบครัวก็ได้เอาไปต่อยอดธุรกิจก็ได้นะคะเราสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพเลยนะขอเพียงแค่มีเอกสารอ้างอิงในเรื่องของรายได้แค่นั้นเองคุณพี่ขานะในเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เรามีเจ้าหน้าที่นะคะวิ่งไปเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านอ้อและมีแคมเปญโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับพี่ๆที่อยู่ทางภาคใต้หาดใหญ่นะคะช่วงนี้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่แต่ถ้ายังอยากหารถสวยๆไว้ใช้งานน้องกิ่งมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะซื้อรถที่เพชรยนต์ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านแล้วยังมีส่งรถสไลด์ส่งตรงฟรีให้ถึงบ้านด้วยย้ำนะรถสไลด์ฟรีเลยนะคุณพี่เป็นแพ็กเกจนะคะช่วยให้กับพี่ๆที่อยู่ทางภาคใต้นะคะอยากได้รถกระบะสวยๆจากทางบริษัทเพชรยนต์รีบติดต่อโทรมาได้เลยนะเบอร์โทรด้านล่างแอดมินเราหลังบ้านรอพี่ๆอยู่นะคะนะอย่าลืมนะว่าแจ้งติดต่อหาน้องกิ่งนะคะคันนี้นะเลขไมล์ใช้งานแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลได้รถปี สองพันยี่สิบ แล้วยังใช้งานน้อยอีกต่างหากนะตัวไฟหน้าจอนะคะไม่มีโชว์นะเรือนไมล์สวยๆชัดเจนไม่มีรอยร้าวรอยแตกนะสภาพสวยๆพร้อมใช้นะกล้องถอยระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ปกติเลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะนี่คือขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย นะคะเครื่อง สองจุดสี่ นะดีเซลนะคะแรงม้ามาให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าใช้งานได้แบบว่าไม่ต้องกลัวเลย ฝากระโปรงก็ถือว่าสมบูรณ์สวยๆแบบนี้นะคะรถยังไม่ได้ล้างนะอันนี้ย้ำก่อนนะคะสตาร์ทเครื่องให้เห็นกันแบบชัดๆเลยเครื่องไม่มีสั่นไม่มีสะดุดไม่มีควันไหลหรือคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะรถไม่เคยยกบล็อกเครื่องมาก่อนนะทุกจุดนะคะชิ้นส่วนต่างๆแผ่นเพจติดแนบกับตัวรถแน่นหนาตรวจเช็คได้นะไม่มีการทำมาไม่มีตัดแต่งตัดตอนคานด้านหน้าหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีรอยขยับเลยนะคะนี่ ในเรื่องของรถมือสองนะคะริ้วรอยนะคะอาจเกิดได้จากการใช้งานแต่ถ้าโครงสร้างด้านในนะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องซีเรียสฝากระโปรงหัวน็อตไม่มีแกะรอยเม็ดอาร์ตเราเห็นชัดนะคะและตัวปั๊มโลโก้ของโตโยต้าก็ยังเห็นเด่นชัดอยู่ยางขอบนะคะตามขอบต่างๆก็ไม่มีรอยฉีกรอยขาดแต้มสี คิว ซี อยู่ครบนะคะหัวน็อตแนบประกบกันทุกจุดทุกชิ้นส่วนนะแผ่นกันความร้อนนะคะยังสมบูรณ์ยังสวยงามอยู่นะแค่มีคราบฝุ่นแค่นั้นเองนะฝากระโปรงก็เป็นของเดิมโรงงาน สภาพห้องเครื่องแบบแห้งๆสวยๆนะคะน้ำยาเราเติมเต็มหมดไม่มีขาดแน่นอนนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวรวมถึงไส้กรองให้นะพร้อมใช้งานเลยในงบ ห้าแส นแปดหมื่นเก้าพัน บาท คุณพี่ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม แคมเปญดีๆแบบนี้นะคะ จัดไปเลยฟรีประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเต็มซ่อมศูนย์โตโยต้านะคะ เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศ แล้วที่สำคัญน้องกิ่งมีแพ็กเกจบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ดูแลลูกค้าหนึ่งปี เพื่อรถเสียรถพังรถดับกลางทาง เรียกรถสไลด์ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งฟรีให้เลยหนึ่งปีเต็มดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงใครสนใจรีบติดต่อทักแชทหรือว่าโทรมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยกับ Toyota Hilux Revo Prerunner สองจุดสี่ ตัวมิดคันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะ ราคาดีเลขไมล์น้อยๆ แบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาให้บ่อยๆนะคะ แถมฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาท ใครหารถกระบะที่เรทผ่อนงบไม่เกินหมื่นนี่คันนี้ตอบโจทย์ได้เป็นตัวโฉมใหม่ด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วย ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ